<laughs> หลังจากที่ผมฟาร์มมาเนิ่นนานนะครับ และในตอนนี้ผมสามารถ craft ได้แล้วครับ 50,000 Ember ก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับผมสำหรับชาว EMO ทุกท่านนะครับ ก็ตามชื่อคลิปครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการหา Ember จากที่ต่างๆแล้วกันนะครับ ทุกคนก็รู้นะครับว่ากว่าที่เราจะหา Ember ได้นะครับ เราต้องไปหาจากวาล่าใช่ไหมครับ จากของโวเคลี่นะครับ แต่ว่ามันมีที่อื่นที่สามารถหาได้เหมือนกันนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ารู้แล้ว เพราะว่าเท่าที่ผมเล่นมานะครับผมก็คือแทบจะไม่มีใครมาขุดเลย ปัจจุบันนะครับผมอยู่เซิร์ฟเวอร์หลอดนะครับทุกคนก็รู้ว่าเซิร์ฟเนี้ยคนเล่นเยอะมากๆนะครับแปลว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นั่นแหละ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาแชร์แล้วกันนะครับ นั่นก็คือ map ที่มีชื่อว่า โฮกแวงนะครับ map นี้ไม่ได้ฟาร์มได้อย่างเดียวนะทุกคน map เนี้ยมันสามารถขุด Ember ได้หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้ามาเพราะว่า monster มันฟาร์มยากใช่ไหมแล้วก็ไอ้พวกไอ้ Ember อ่ะมันอยู่ในที่ต่างๆ มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับ มันก็จะมีอยู่ อ่ะเงื่อนไขของมันก็กันนะครับ มันจะมีเวล35นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือเวล40 ส่วนตัวผมจะไปขุด 40 นะ แต่ถามว่าเวล35 ขุดได้ไหมขุดได้นะครับ คนก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าถ้าอยากให้ดีๆเลยแบบไม่มีคนเลยนะครับ ก็จะไปขุดช่วงประมาณดึกๆหน่อยนะครับ คนที่เขาไปทำงานแล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้ชิลๆหน่อยก็ประมาณเวล40 นะทุกคน ก็คือแทบจะไม่มีคน พอเราเข้ามาใน map แล้วนะครับ ผมอยากให้ทุกคนอ่ะวิ่งเป็นวงกลมเลย วิ่งเป็นแบบวงกลมใหญ่ๆนะครับ ทุกคนจะเริ่มจากทิศไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า Ember อ่ะมันอยู่ในทิศต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มวิ่งจากฝั่งนี้นะครับ ก็คือข้างหน้าตรงนู้น ผมจะมาดูกันว่า เนี่ย ผมเข้ามาเนี่ย มันจะมีคนขุดหรือเปล่า แล้ว Ember อ่ะมันมีเยอะแค่ไหนนะครับ ว่าทุกคนสามารถขุดได้ไหมนะครับ อันนี้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เห็นไหมตรงนู้น4นะครับ อันนี้กองที่5กองที่6ครับ แล้วก็ซ้ายกองที่7เนี่ย แล้วก็ที่สุดท้ายกองที่8แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่มีใครมาขุดเลยนะครับ อันนี้ผมปล่อยคลิปไปผมไม่รู้ว่าคนเริ่มเห็นคลิปแล้วจะมาขุดกันไหม แต่ว่ารีบขุดนะครับ ตอนนี้ราคามันกำลังดีนะครับ ผมมองว่าถ้าเราขุดตอนเนี้ย เราเอาไปขายแล้วเอาไปทำตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมา craft Ember ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง เท่าที่ทุกคนเห็นนะครับ เราต้องใช้กล่อง Ember ในการบรรจุนะครับผม ต้นทุนมันก็อยู่ที่ประมาณ 100 เพชรนะครับผม หรือว่าถ้าใครที่เคยลงทะเบียนใน AirDrop อย่างเงี้ย เราสามารถเอา Mileage ไปแลกกล่องได้เหมือนกัน อ้าว กดผิดนี่นะครับ ตรง Mileage นะครับ เนี่ยเราสามารถใช้ 20 ในการแลกได้ แต่ส่วนตัวผมไม่แลกนะ ผมจะแลกเอาตรงนี้ครับ หินหลอม เพราะว่ามันขายเป็น วีมิกได้นะครับ โอเค งั้นผมจะแลกมาเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง craft ให้ทุกคนดูแล้วก็เอาไปขาย โอเคเราครับเสร็จแล้วนะครับ มาเราไปดูตลาดกัน ก็ตอนนี้นะผมกล่องหนึ่งมันจะตกที่ 1,500 เพชรนะครับ ผมจะตั้งไปที่ 1,550 แล้วกันไม่ได้ตัดราคาเขาขนาดนั้นนะครับ โอเคยืนยันไปเลย ก็ผมจะมาสรุปเวลาให้ฟังนะครับว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็เวลาที่ผมใช้ในการขุดนะครับ 50,000 Ember ผมใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง นะครับ ก็ถ้า 5 ชั่วโมงนี้ขุดได้ 10,000 50,000 Ember ใช่ไหมเราขายได้ 1,500 เพชรจริงๆนะครับ แปลว่า rate ราคาตลาดตอนนี้นะครับผม 1,000 Ember เอ้ย 1,000 เพชรมันอยู่ที่ประมาณ 350 ใช่ไหม แปลว่าถ้าเราได้ 1,500 เพชรนะครับผม แปลว่าเราจะได้เงินประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ทุกคนก็ไปดูกันว่าคุ้มไหม หรือว่าถ้าใครที่แบบเอาไปอัพตัวก็เอาอัพได้เหมือนกันนะผมสำหรับคนที่แบบสายงบน้อยสายเติมน้อยนะครับผมแต่ว่าอยากพัฒนาตัวผมมองว่า 1,500 เพชรอ่ะมันยัด codex ยัดสมุดได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ คลิปนี้ผมมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาแชร์เทคนิคอะไร มีเกร็ดความรู้อะไรใหม่ๆนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับผมแล้วผมจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง เพราะฉะนั้นติดตามกันไว้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าผม stream อยู่ตอนนี้สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะมีการอัพพลังนะครับ มีการแชร์ trick ต่างๆ ในการเล่นสำหรับสายเติมน้อยสำหรับสายงบน้อย หรือว่าถ้าสายเติมเยอะอยู่แล้วก็ผมก็ สามารถช่วยดันพลังได้นะครับผมก็อีกอย่างก่อนจะจากกันนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนช่องเล็กๆก็สามารถสนับสนุนด้วยซีดได้นะครับผมอยู่ใต้ล่างคลิปเลย ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ